สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องไป ผมวาราสว่างดินครับ ครับมาพบพ้อกันที่เก่าเนาะมื้อนี้เนาะ นะครับ มื้อนี้ผมสิพาเฮ็ด กับแกล้มมื้อนี้นี่ได้กุ้งมาครับมื้อนี้เอาเป็นกับแกล้มเนาะ เพราะว่า FC หลายคนว่าอยากเห็นกับแกล้มว่า นะครับ เอาเป็นกับแกล้มมื้อนี้ เอาเป็น กุ้งคั่วเกลือนะครับ กุ้งคั่วเกลือแล้วก็ จ้ำแจ่วแบบ เอาเป็นแบบบ้านๆที่เขาตำเองเนาะ รสชาติแบบใดมักแบบใดเขาก็ปรุงแบบนั้นนะครับเนาะ คือว่าเป็นสไตล์บ้านๆง่ายๆเลยนะครับกับแกล้มเขานะครับ มาเว้าหลายใหญ่ห้างมาเบิ้งเครื่องปรุงเครื่องเทศกันนะครับ วัตถุดิบเขามีแล้วมีกุ้งแล้วนี่ครับ แล้วก็จะมี ตะไคร้แล้วก็ข่า ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็มี ผมใช้หอมแดงน้ำนะครับแล้วก็ กระเทียมนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ เครื่องขัวเครื่องแกงเขามีประมาณนี้ นะครับเอามาเบิ้งขั้นตอนต่อไปวันนี้ นะครับว่าผมมีจังไง ครับบัดนี้ก็ลุยเลย ขั้นตอนต่อไปเนาะ เกลือใส่เลยครับบัดนี้ ผงชูรสจักหน่อยครับ เพิ่มความแซ่บเข้าไป เพิ่มความนัวกุ้งโอ้ยนัวกุ้งโอ้ยว่าผิดละลิ้นพันแล้วครับ เพิ่มความนัวให้กุ้งนะครับเนาะ บัดนี้เขาก็ มาทุบพวกนี่ครับหอมแดงเอาทุบเพราะบุบๆเด้อไม่ต้องเอานี่มันไหล หอมแดงแล้วก็กระเทียมครับ นี่ ใส่จาก 3-4 หัวก็ได้ครับ แล้วก็ นี่ครับข่าตะไคร้ลงเลย เดี๋ยวผมเก็บเคียงจักหน่อยกัน สิบ่เห็นนะครับเนาะแต่สิบังกล้อง บัดนี้ก็เอาพวกข่าตะไคร้ลงครับ ข่าตะไคร้ ผมก็ทุบเลยได้ทุบเพราะบุบนี่แหละ นะครับ ใส่ลงไปรส ขั้นตอนต่อไปครับบัดนี้ใบมะกรูดครับ ฉีกเสร็จเลย คนให้เข้ากันครับบัดนี้ ประมาณนี้ครับบัดนี้เขาก็จะไปตั้งหม้อ นะครับเอาหม้อข้างไฟเด้อ นะครับบัดนี้ติดแก๊สอะไรเด้อ นะครับ ไฟก็เอาไฟกลางๆนะครับ กลางๆไปหาอ่อนนะครับเพราะว่าเขาอีก ขั่วกุ้งสักวัน ปิดฝาครับ บ่ต้องใส่ไฟแห้งนะครับเด้อ ใส่ไฟอ่อนๆนะครับหากลาง นะครับ เดี๋ยวประมาณสัก10 นาที15 นาทีเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมมีเตรียมของทำน้ำจิ้มครับ นะครับแบบนี้ ช่วงที่ เขาถ่ากุ้งให้มันสุกนะครับรอกุ้งสุกนะครับแล้วเขามาตำน้ำจิ้มนะครับเนาะ เอาเป็นแบบง่ายๆบ้านๆสไตล์เขาเลย นะครับมีอย่างไรมีหากผักชีนะครับ ก็ ภาษาบ้านเราก็รากผักชีหรือ ภาษาอีสานก็หากผักหอมป้อมนะประมาณนี้เนาะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดตรงนี้มันยาวโพด ประมาณนี้แล้วก็กระเทียมครับ แล้วก็พริกแดงครับพริกจินดาเนี่ยแหละมักเอามักเผ็ดมักหน่อยเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายก็ใช้ตามจะชอบครับ แล้วก็กระเทียมนี่แหละนะครับเนาะตำก่อนครับ ตำให้ละเอียดเลยครับ แหลกได้ที่แล้วครับ บัดนี้เขาก็มาปรุงกันเลย นี่ นะครับเพิ่มความแซ่บไปเลย ผงชูรสครับ น้ำตาลปี๊บครับ น้ำปลาครับ น้ำต้มสุกครับน้ำต้มสุกเล็กน้อยครับ มะนาวครับมะนาวเพิ่มลงไปความส้มนะครับ ไปมักแจ่วส้มหน่อยส้มหลายนี่แล้วแต่มักแล้วแต่ใส่นะครับเด้อ ผมใส่ประมาณ นาวนี่ลูกหนึ่ง นะครับเอาส้มพอดี นะครับเพราะส้มหลายมันบ่แซ่บเลย แล้วแต่ผู้มักนะครับนะผู้ใดมัก น้ำจิ้มแบบรสเปรี้ยวๆจัดๆนี่ก็ปรุงเลยตามใจชอบนะครับ ประมาณนี้ครับผมใส่แค่ลูกเดียวมะนาวนะครับไผมักส้มหน่อยส้มหลายจังใส่ตามด้วยต้นหอมครับต้นหอมซอย เสร็จแล้ว น้ำจิ้มเขา นะครับ เดี๋ยวที่เสิร์ฟ เตรียมเสิร์ฟแล้วน้ำจิ้ม นี่ครับเสร็จแล้วน้ำจิ้มเขานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งกุ้งเขาวันนี้ นะครับกุ้งน่าจะได้ที่แล้วนะครับเนาะประมาณนี้เด้อน้ำจิ้ม มาครับผมมาเนี่ยมาเบิ้งหมอมกันครับ กุ้งเขาน่าจะได้ที่แล้ว เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้เบิ้งใกล้ๆก็ได้ นี่ครับ กุ้งคั่วเกลือเขานี่สุกได้ที่แล้ว นะครับ เดี๋ยวผมมีเทใส่ถาดเลยไปนี่ พร้อมเสิร์ฟเลย นะครับ เสร็จแล้วกุ้งเขา กุ้งคั่วเกลือนะครับพร้อมเสิร์ฟเลยนี่ โอ้ร้อนๆครับ นี่ โอ้ไอทวนๆ เห็นไหมครับ นี่ เสิร์ฟกับน้ำจิ้มครับ เสร็จแล้วครับ กุ้งคั่วเกลือมานี่เป็นกับแกล้มนะครับเอาสไตล์บ้านๆเลย นะครับ ท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ ผมก็บ่มีอย่างไรก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนมีโชคตลอดปี วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ